3 4 สวัสดีครับ ผมท็อป จากเต็นท์รถมือสองสภาพสวยคุณภาพดีนะครับการันตีจาก QAQC ที่มีใบ cer นะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับอีกครั้งนะครับ นะฮะ วันหยุดสุดสัปดาห์ นะครับ กับรถโปรดีๆนะครับวันนี้เรามาพบกันในช่วงที่น่าจะทานข้าวกันเพิ่งเสร็จแล้วครับนะฮะ ก็ขอเช็คเสียง <coughs> นะครับเช็คภาพเช็คไมค์นะครับ ถ้าไม่ชัดเจนเสียงไม่ชัดเจนมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะครับแจ้งเราได้นะครับผม ข้างในเป็นไงเสียงชัดไหม โอเค ชัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ มีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย นะครับ รถสวยๆโปรดีๆจัดส่งฟรี จัดไฟแนนซ์ถึงที่ มีการันตีหลังการขายนะครับและดูไลฟ์นี้คุณได้อะไร รอฟังรอชมได้เลยมาเสิร์ฟให้ถึงที่อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำป้ายนะครับ แล้วก็ห้อยนะครับจะมาวันนี้แล้วนะครับ จะเสกห้อยมาแล้วจะได้ตรวจรถแบบบนล่างนอกในนะครับอันนี้แพลนตัวรถก่อนเลย นะครับ จะมาเล่าให้ฟังถึง Mitsubishi Mirage 5 ประตูนะครับเป็นตัว GLX เกียร์ออโต้ปี 2013 มือเดียวออกห้าง ราคาเพียง 248,000 เท่านั้น นะครับมีแม็ก จัดส่งมาให้แล้ว นะครับ เบาะหนังดำด้ายแดงและดูไลฟ์นี้เดี๋ยวดูแล้วกันว่า คุณจะได้อะไร นะครับจากการดูไลฟ์สดนี้ผมบอกเลยว่าจุใจอีกเช่นเคย นะครับและเดี๋ยวสอนทริคเทคนิคในการดูรถนะครับ แบบเรื่อยๆนะชิลๆไม่น่าเบื่ออีกเช่นเคยนะครับ นะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับเต็นท์ Top10Garage ของเรานะครับย้ายมาจากตลาดเก่าสู่ตลาดกู๊ดออโต้ดี นะครับอยู่บนถนนเส้นกาญจนาภิเษก นะครับหากมุ่งหน้ามาจากโทษที มุ่งหน้ามาจากเส้นบรมราชชนนี ผมจะอยู่ก่อนเดอะมอลล์บางแค2 กิโลเศษๆนะครับตรงเกือกม้าพอดิบพอดี นะครับก่อนปั๊มซัตโก้ นะครับก่อนเดอะมอลล์2 กิโลเศษคุณจะพบเจอกับป้ายที่เป็นจั่วแหลมๆมีที่เดียวเท่านั้นแหละครับ นะครับไม่ว่ากลางวันกลางคืนคุณก็มองเห็นชัดเจนนะครับตัวอักษรเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลย Top 10 Garage นะครับคุณจะพบเจอกับเต็นท์ที่ ฟุ้งฟริ้งตัวรถมุ้งมิ้งและบริการกันเองกันเองนะครับ และหากอยากติดตามชมนะครับยังไงก็ต้องนะครับ รบกวนเข้าไปกดติดตามนะครับได้ในทุกช่องทาง นะครับลอง search Top 10 Garage ดูนะครับไม่ว่า YouTube Facebook อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ Line แอดนะครับ Instagram และ Twitter เป็นต้น นะครับและสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 080480 4ตอง 1 และอีก1เบอร์ 080480 4ตอง 3 กับ Line แอด Top 10 Garage ครับผม วันนี้ก็เขากำลังจะทำป้ายนะให้ชัดขึ้นไปอีกนะครับจะได้ไม่เลยกันนะครับผม เมื่อวานเราไลฟ์คันนี้ไปเนาะใช่ไหม ใช่ปะ สมองพี่ไปหมดละ <laughs> นะฮะ <laughs> วันนี้ก็มาพบเจอกับ มิราจนะครับ อ่ะ ขอบอกก่อน <coughs> คิดว่าวันนี้หอยด้านหลังคงเสร็จ นะครับ ป้ายก็นะอันนั้นก็ไม่ได้ ไปซีเรียสอะไรเพราะป้ายเราเด่นชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะ นอกจากมีหอยมาเนี่ยได้ดูหลังการขายด้วยนะครับตรวจรถแบบบนล่างนอกในด้วยนะครับแล้วก็ตรวจรถแบบ ยิงความหนาสีนะครับไม่เคาะอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอา นะครับเพราะว่า ไม่รู้หรอกนะครับ กับการใช้คอมพิวเตอร์ recheck double check กล่องเครื่องกล่องเกียร์กล่องแอร์แบ็กและกล่อง ABS คุณจะได้ทราบว่าเครื่องจะพังไหมพี่ท็อปเกียร์มันจะวืดไหม แอร์แบ็กหนูต้องลองไปชนเสาไหมหรือมั่งสีโสอะไรกับใครก่อนไหมถึงจะรู้ว่ามันกลาง นะครับหนูต้องลองบรรทุกคนที่บ้านไปตะแคงข้างลงคลองก่อนไหมไม่ต้อง นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าขั้นตอนที่ QAQC ที่มีใบ cer แบบผมยังไงตรวจให้อย่างชัดเจน นะครับพูดทุกอย่าง ชัดเจน ก่อนการขายระหว่างการขายและหลังการขายเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่ะและมาดูความชัดเจนของตัวรถกัน นะครับ ขอเน้นระย้ำอีกทีว่าเป็น Mitsubishi mirage จะเป็น 5 ประตูแฮชแบ็ก นะครับเครื่อง 1.2 ถูกใจ คนทำงาน ครอบครัว นะวัยรุ่นสร้างตัว แน่นอนนะครับเพราะเติม E20 ได้ด้วย นะครับผม อ่ะ และหากดูไลฟ์นี้เดี๋ยวผมจะไล่ไปนะว่ามีอะไรบ้างด้นสดให้เลยแล้วไม่เคยกลับคำพูดนะครับนะฮะ Mitsubishi Mirage เครื่อง 1,200 เป็นตัว GLX นะครับปี 2013 เกียร์ออโต้รถมือเดียวออกห้างสีดำนะครับราคาเพียง 248,000 บาทนะครับและผ่อนอยู่เพียง 4,900 บาทเท่านั้น นะครับ จะไม่พูดแบบโฆษณาทีวีนะแต่เดี๋ยวก่อนอันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวดูเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกให้ว่าโปรดีๆมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาตรวจรถกันก่อน นะ <coughs> ฝากระโปรงเป็นไงคะ มีสะเก็ดหินไหม นะครับ กระจกหน้า เดิมไหมถามใจดูตากล้องระวังก้นด้วยนะคะ ระวังรถเอาไปสอยนะครับเราถ่ายด้วยความเรียวแท้ๆนะครับทำงานอยู่ก็ถ่ายเลยนะครับ ไม่ว่ากันเนาะ ระวังนะครับ เดินหน้าหน่อยครับ ฟิล์ม คุณเลือกมันเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเบานะเบานะเบานะเบาโดนแล้วโดนแล้ว ครับไม่ได้โดนรถนะครับ ดูด้วยครับ นะ ครับ ครับ อันนี้มีเหตุการณ์ระทึกขวัญนิดหน่อย <laughs> นะครับเรียวอีกแล้วฮะไม่เหมือนแล้วครับที่อื่นไม่มีทางเหมือนผมนะฮะ นะครับรถไม่ได้โดนนะครับโดนแท่นนั้นเฉยๆรถไม่สะกิดสะเกานะครับ นะ ฟิล์มคุณดูไลน์นี้คุณเลือกมาเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคุณเลือกมาเลยหน้า40รอบคัน60ครับพี่ท็อป นะ หน้า60โทษทีหน้า40รอบคัน60หรือหน้า60รอบคัน80ก็ได้หมดนะครับผม สีหลังคา นะครับ ไม่มีอะไรสะกิดสะเกานะไม่มีขี้ยางไม่มีขี้นกไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ไปจอดใต้ต้นไม้นะครับผม ไฟหน้า ไม่มีแตกลายมานะแต่เดี๋ยวจะขัดให้ใสๆปิ๊งปิ๊งไปนะครับอีกเช่นเคยและรถสีดำดูในไลน์นี้ เรา ให้เคลือบแก้วด้วย รถเบนซ์แถมยังไงเล็กซัสแถมยังไงรถแถวหน้าแถมยังไง ผมบริการเท่าเทียมกันหมดนะครับพร้อมกับอบโอโซนให้ นะครับผม กันชนหน้า ไม่มีอะไรสะกิดสะเกานะครับ ตัดหมอกหน้าไม่มีแตกนะครับ ซี่กระจังด้านหน้าไม่มีหักนะครับ นะ สีสันนะครับสีสันนะครับโอเคหมดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวบอกช่างก่อนเสียงดัง ช่างครับ เดี๋ยวเบานิดนึงผมไลฟ์สดโอเคครับ นะครับเห็นซึ่งความเรียวครับทำงานไปด้วยนะครับ ไลฟ์ไปด้วยทำทุกอย่างนะครับ นะฮะแก้มเกิ้มนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับแม็กนะครับ ไม่มีไปสีกับฟุตบาทนะครับแก้มยางไม่มีปริปูดแตกนะครับดอกไม่ล้นลาน นะครับ แล้วก็ติ่งตรงนี้ก็คือนะครับยังโอเคหมดนะครับ สาดเข้าไปตากล้องว่าเจอกับสนิมบ้างไหม ลึกๆลึกๆนะครับผ้าบงผ้าเบรกหนาดีนะครับจานบงจานเบรกนะครับอะไรก็ดูดี นะครับ อันนี้เคลียร์ท่อนหัว นะครับ กาดกันฝนนะครับมาครบนะครับ ฟิล์มนะครับตามที่แจ้งนะครับเลือกมาได้เลยนะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสีด้านข้างตัวรถเต็มดูดีนะและถ้าเคลือบแก้วจะเงากว่านี้เลย นะครับพอกดเปิดปั๊บ เป็นไงครับกลางเลยนะครับกระจกนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ central lock นะฮะแอร์แบ็กและ ABS นะครับ ตากล้องเดี๋ยวเข้าฝั่งนี้นะเดี๋ยวพี่จะไปฝั่งนู้นจ้า นะครับ ภายใน <coughs> ว้าวแน่นอน นะครับ Airbag ABS เบาะหนัง นะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักฟอนต์วิทยุเดิม นะครับและไม่มีอะไรแตกหักเลย นะครับผ้าหลังคาเป็นไงจ๊ะ
สะอาดมากค่ะ
มีตกท้องช้างไหม
ไม่มีค่ะ
ครับเบาะมีซุดไหมมีฉีกไหมมีอะไรไหมเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับ เกะไม่มีแตกนะครับ ไฟนะครับขอเทสนิดนึงครับติดนะครับเป็น LED นะครับ ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะครับชัดเจนนะครับ ไม่มีเตรียมนะฮะใส่กันแบบสดๆครับผมนะฮะ นะครับ พรมมาครบนะครับแผงข้างมีริ้วรอยไหมมีขนแมวขนหมาไหมมีกลิ่นอับไหมมีกลิ่นบุหรี่ไหมไม่มีนะครับ ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมต้องเดินไปหา น้องตากล้องนะครับ นะฮะเพื่อตรวจพิสูจน์ทราบนะครับอีกเช่นเคยนะฮะดูแนวตะเข็บเม็ดอาร์คแนวเชื่อมเม็ดกระจกนะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับ เดิมไหมถามใจดู ไม่มีเฉียดเฉียวหัวหรือตีลังกาหรือตะแคงข้างหรือ ไปสีข้างอะไรกับใครมาอย่างแน่นอนนะครับซอกเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ และน็อตไม่มีแกะนะครับฉะนั้นไม่เคยไปหมั่งสีโสอะไรกับใครด้านข้างนะครับ นะฮะอ่ะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับผมนะฮะขออนุญาตสตาร์ทดูไมล์นิดนึงเนาะ วิ่ง 69,000 โอเคไม่ต้องไหว้แล้วสตาร์ทนะครับชึ่งเดียวติดนะครับไม่มีการเตรียมไม่มีการเตรียมใดๆทั้งนั้นนะครับไมล์เพียง 69,216 กิโลนะครับ ขออนุญาตนะฮะเล่นกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับฝั่งนู้นได้ครับใช้ได้หมดครับ นะฮะ complete นะครับ center lock ใช้ได้นะครับกระจกเมื่อคู่นะครับกระจกมองข้างหรือหูช้างนะครับกดปุ๊บก็กางนะครับขออนุญาตแอร์ ไม่ตอบนะตากล้อง ลองดูซิแอร์เย็นไหมรถเพิ่งสตาร์ทไม่ได้อุ่นเครื่อง เย็นไม่เย็นพูดตามตรง
เย็นค่ะ
โอเค นะครับอันนี้เราขายความจริงนะครับไม่ต้องมานั่งเตรียมกันครับเพราะถ้าไม่เย็นก็แค่เช็คแค่ตรวจแค่ซ่อมแค่นั้นครับเพราะเราเป็นช่างด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ สายแพรหรือลานคอไม่ได้ขาดนะครับไฟ engine ไฟเกียร์ Airbag ABS ไม่มีโชว์นะครับ เคลียร์เคลียร์ clean clean นะครับผม แหม่ช่างเสียงดังจังเลย <laughs> มาดูกระจกกันนะครับเป็นกระจกเดิมโรงงานกระจกแท้นะครับ ไม่มีกระสุนอะไรเข้าไปทะลุนะครับผมหรือไปหมั่งหรือมีเศษอะไรเงี้ยไม่มีนะครับ นะฮะ กระจกเดิมโรงงานนะครับ ครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรา มาดูซอกหลังกันตากล้องมาเดินอ้อมมานะครับ เดิมหมดนะแล้วเดี๋ยวพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวสปาคาแคร์ให้นะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เบาะหลังนั่งกันบ้างไหมครับ
ทำไมมันใหม่ขนาดเนี้ย เขานั่งกันได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เขาได้นั่งกันไหม
ผมนึกว่าซื้อรถสปอร์ตเข้ามาครับเบาะหลังไม่นั่งกันครับ นะครับ แผงข้างด้านหลังโทษทีแผงท้าย ปิดช่องสัมภาระ มาครบนะครับ ขออนุญาตนะครับตรงนี้เนี่ยคือเป็นซอกนะเดี๋ยวผมสปาให้นะครับต้องบอกก่อนว่าเต็นท์ผมอยู่ข้างถนนนะครับแล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยนะครับและเราไม่ต้องมาว่าโอ้โหเตรียมการเตรียมตัวนะล่อสาดไฟเข้าไปไม่ต้องครับเราขายความจริงครับแล้วคุณลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าผมสปา car care เป็นไหม อบโอโซนเป็นไหมเคลือบแก้วเป็นไหมเช็คระดับของเหลวลมยางระบบไฟ เป็นไหมนะ cleaning ภายนอกภายในพร้อม คือพูดง่ายๆนี่คือขั้นตอน ของการบริการไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ นะ หรือ รถ ทุกไซส์ทุกขนาดผมเห็นคุณค่าหมดครับเราบริการเท่าเทียมกันหมดนะครับไม่มีลำเอียงแน่นอนนะครับผม อ่ะน็อตไม่มีแกะ ไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับอ่ะขออนุญาตจิกนะครับตากล้อง เดี๋ยวด้านข้างแล้วกันเนาะนะครับ จิก คือรูปไหมคือรูปครับอันนี้คือตะเข็บเดิมนะครับ ชัดเจนกันเนาะไฟเฟยไม่มีแตกนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครางน้ำเดิมหมดนะครับ ตากล้องต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะไม่จำเป็นต้องแพลนวับแวบวับแวบนะค่อยๆนะครับ นะครับเดิมหมดนะครับ เกือบลืมฮะ ล้อสแปร์เครื่องมือมาครบสีสันตรงท้ายเนี่ยเป็นสีรองพื้นเดิมโรงงานนะครับตะเข็บเป็นเดิมทั้งหมดนะครับ นะครับ สักหลาดเดิม นะครับเดิมดูดีใช้รักษาไม่น้อยเพียง 69,000 เท่านั้น นะครับผมทะเบียนก็คือตามนี้เลยครับเซ็นเซอร์ท้ายมาครบนะครับตัวสปอยเลอร์มานะครับ แม็กมาชุดหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็ขอให้ถ่ายในซอกล้อหลังด้วยมีสนิมไหมถามใจดู เราไม่ได้ขายรถเน่านะเราขายรถคัดเกรดนะครับผมพร้อมโปรออกรถ999เท่านั้น หากท่านดูไลฟ์นี้นะครับซอกเดิมทั้งหมดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ คุณจะตรวจสักกี่ร้อยจุดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะมันไม่มีอะไรพิเศษไปกว่ากันแล้วนะครับ นะฮะเพราะอันนี้ผมจะบอก point หลักๆนะครับ QA QC เขาจะดู point A ที่ตาเห็นเลย point B คือต้องเปิดดู point C คือใต้ท้อง นะครับหรือจุดอับนะครับผมตรวจหมดซื้อหอยมาตรวจโดยเฉพาะนะครับและมาบริการหลังการขายโดยเฉพาะ น็อตไม่แกะนะครับ แม่แรงอยู่ครบนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์มาครบทุกสิ่งอย่าง นะฮะ อ่ะ เม็ดอาร์คนะครับ ด้านหน้า โอ้ย แน่นปัก เดิม นะครับเดิมสนิท นะครับสภาพสวยใสไร้สติ มีสตางค์เพียง999 บาทก็สามารถออกรถ
กล้องอยากได้แล้วตากล้องเนี่ย
ใช่ครับเล่าไปเล่ามาอยากได้กันเองแหละครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมนะครับ หัวใจของรถ ไม่เน้นลงแว็ก เพื่อบังตาไม่เอานะ และเดี๋ยวสปาคาแคร์ให้อาจจะมีเศษใบไม้อะไรมันเพิ่งปลิวมานะครับมันเพิ่งปลิวมาเมื่อเช้านะครับพอดีมันมีลมนะครับ นะฮะ ฉนวนเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเม็ดอาร์คเดิม จิก เล็บไม่หงิกงอ เห็นไหมมันคืนรูปนะครับ คานหน้าเดิม นะ น็อตไม่แกะ ไม่แกะไม่แกะ ไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนสีนะครับในห้องเครื่องนะครับก็เป็นสีรองพื้นเดิมจากโรงงานนะครับและเมื่อไม่ได้พ่นแว็กนะครับฉะนั้นอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นน้ำมันกระเด็นขึ้นมามันจะเห็นโดดขึ้นมาเลย นะครับแต่คันนี้ดูยังไงก็ไม่มีนะไอ้รอยลีกหรือน้ำมันรั่วซึมนะครับฉนวนด้านในแผงจิ้งหรีดก็เดิมหมดนะครับหัวโช้คตะเข็บ นะครับเม็ดอาร์คนะครับคานหน้า เม็ดกระจก ซอกซุ้มเดิมสนิทเดิมหมดไม่เคยจุบก้นไม่เคยสีข้างไม่เคยตีลังกานะครับหรือกระทุ้งด้านล่างหรือตำข้างหน้าไม่มีเลยนะครับ ซ็อกเก็ตอะไรพวกนี้ก็โอเคหมดนะครับผมอ่ะ นะฮะ ตาแมวสีแดง นะครับ ทุกอย่าง ไม่มีการดัดแปลง นะครับอ่ะโอเค คุณดูไลฟ์นี้ คุณจะได้อะไรอีก คุณลองเข้าไปย้อนดูนะไฟหน้าขัด นะครับรถจัดทรงมาให้แล้ว มีแม็กแล้วยางแล้วติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ เบาะหนังดำด้ายแดงพร้อมหุ้มพวงมาลัยนะครับดำด้ายแดง อบโอโซนเคลือบแก้ว ติดฟิล์ม จัดส่งฟรีถึงบ้าน จัดไฟแนนซ์ถึงที่ ทั่วประเทศ แต่จัดส่งฟรีเนี่ยผมขอย้ำนะกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแต่ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง อยู่เหนือใต้ออกตกขอค่าขับสักนิดสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการบริการให้ถึงหัวกระไดบ้านกันเลยทีเดียว นะครับและหากซื้อรถที่นี่ไปบอกชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดานชัสซีซื้อคืนทุกกรณี ไม่ต้องฟังผมที่เนี้ย จะ double check ด้วยคอมพิวเตอร์ว่ากล่องเครื่องกล่องเกียร์กล่องแอร์แบ็กกล่อง ABS เป็นอย่างไร และไม่ต้องมานั่งเคาะป๊อกๆใช้ตัวยิงความหนาสีหน่วยวัดเป็นไมครอนดูว่าสีเดิมหรือไม่ เราคัดเกรดมาให้เพื่อคุณนะครับ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ออกรถวันนี้ใช้เพียง 999 บาทเท่านั้น นะครับ จัดโอน 7,000 ฟรี ภาษีพรบหากขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผม น้ำมันเต็มถัง ฟิล์มเคลือบแก้ว อบโอโซน แม็กยาง จัดทรง ภายในเบาะหนังดำแดงโอ้ ขี้เกียจท่องละ นะเพราะมันไม่ใช่สคริปต์มันด้นสด เอาเป็นว่าอยากได้อะไรอ่ะบอกกันครับนะครับ กับโปรดีๆ แบบนี้การ warranty อย่างนี้ การบริการแบบนี้ นะครับผม มีที่นี่ แน่นอน Top 10 Garage นะครับอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาตัวรถนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage 5 ประตูเป็นตัว GLX เกียร์ออโต้ปี 2013 รถมือเดียวออกห้าง ในสภาพปิ๊งปิ๊งกับโปรดีๆ และบริการดีๆ อย่างนี้ราคาเพียง 248,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 4,900 ใช้เงินออกรถ 999 บาท คุณโทรมาเลย เท่าที่ได้ยินเทหมดเลย นะ และ อีกนิดนึง สำหรับวัยรุ่นสร้างตัว นะ จริงๆผมแฮชแท็กวัยรุ่นฝั่งธนไว้ด้วยนะ จริงๆผมขาย วัยรุ่นทั่วประเทศ คนทำงานทั่วประเทศ ครอบครัวทั่วประเทศ ได้หมดนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ยันผู้ใหญ่ผมขายหมดบริการจากใจนะครับ คุณอยากจัดทรงพี่ท็อปโหลดหน่อยได้ไหม ได้ ว่ามาเลย ว่ามาเลยนะพอดีมีลูกค้าโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ เดี๋ยวจบไลฟ์นี้นะครับ นะฮะผมจะรับให้ทุกสายโทรกลับให้ทุกสายเลยนะครับ นะครับ เหลืออะไรอีกไหมวันนี้เราจะโชว์เปิดอะไรอีกไหม ไม่น่ามี <laughs> โอเค เครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกอ่ะดี test เอง นะครับ ระบบไฟฟ้าอะไรทุกอย่าง complete หมด นะครับ เอพี่พลาดโปรอะไรป่าวะ ไม่มี นะครับ วันนี้ก็นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ กับโปรดีๆรถดีๆ บริการดีๆนะครับ มีอีกเช่นเคย นะครับ และถ้าชอบใจในบริการของเรา Top 10 Garage นะครับ ไม่ว่าเป็นเซลเบียร์นะครับพี่ท็อป น้องปลางนะครับ หรือช่างเท่นะครับ มีอะไรก็ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมีลูกค้า Harrier ที่ออกไปเนาะ ก็ได้ดูเรื่องฝากกลับมาดูเกี่ยวกับเรื่องลูกปืนล้อนะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าแรงนะครับ นะฮะหลังการขายเราไม่ทิ้งกันนะครับนะฮะแล้วก็ผมท็อปนะครับเป็น QAQC ที่มีใบ cer นะครับเดี๋ยวบริการให้แบบเต็มที่และตรวจสอบให้อย่างที่ว่า เอ๊ะในโรงงานเขาตรวจกันยังไง QAQC เขาตรวจกันยังไงกันนะครับโอเควันนี้ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้และเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารถที่จะเข้าใหม่เป็นรถอะไรกันนะครับขออุบไว้นิดนึงว่าเป็นรถยุโรปที่ไม่แพงเลยโอเควันนี้ ไปแล้วนะครับ